การเสียชีวิตของนายเซอาราฟัตอดีตผู้นำองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์เมื่อปี2547กลับมาเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองอีกครั้งหลังจากนักวิทยาศาสตร์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ออกมาเปิดเผยว่าข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของนายอาราฟัตในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตมีสารโพลโลเนียม210ซึ่งเป็นสารกัมมันตภาพรังสีร้ายแรงปนเปื้อนอยู่ในปริมาณสูงผิดปกติ ทั้งนี้โพโลเนียม um 210เป็นสารหลักที่ใช้ในการขับเคลื่อนยานอาวกาศโดยผู้ค้นพบครั้งแรกคือนางมารีกูรีนักวิทยศาศาสตร์ชื่อดังชาวอังกฤษเมื่อปี2341โดยในการค้นพบครั้งนั้นนางมารีกูรีต้องสูญเสียบุตรสาวของเธอจากการได้รับพิษของสารโพโลเนียม210ด้วยเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าโพโลเนียม210เป็นสารที่พบได้ตามธรรมชาติแต่จะมีปริมาณที่น้อยมากจนไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ซึ่งต่างจากปริมาณที่พบในของใช้ส่วนตัวของนายอาราฟัตอาทิเสื้อผ้าแปรงสีฟันและผ้าคลุมหัวตลอดจนคราบเลือดเหงือ่อคลรวมถึงน้ำลายและปัสสาวะที่ติดมากับสินของดังกล่าวด้วยข้าของเครื่องใช้เหล่านี้เป็นสิ่งที่นางซูฮาภรรยาแม่ของนายอาราฟัตมอบให้กับสถานีโทรทัศน์อัลจารีราของกาตา,าร์เพื่อช่วยทำการพิสูจน์ข้อเท็จจริง โดยอาจัดซีราได้มอบของดังกล่าวให้กับสถาบันรังสีฟิสิกส์ในเมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อตรวจสอบและได้ทำการสืบสวนเรื่องนี้เป็นเวลานาน9เดือนสำหรับคดีการใช้สารโพโลเนียม210เพื่อลอบสังหารบุคคลสำคัญในอดีตที่โด่งดังคือการแอบใส่สารโพโลเนียมในน้ำชาเพื่อสังหารหนายอเล็กซานเดอร์ลิบวินเนนโกอดีสารลับชาวรัเสเซียที่แปรพักในกรุงลอนดอนเมื่อปี2549โดยทางการอังกฤษเชื่อว่าเป็นฝีมือของสายรับ KGB จากรัเสเซีย ส่วนการเสียชีวิตอย่างปริศนาของนายอาราฟัตเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพป่วย75ปีนั้นชาวป,ปาเลสไตน์หลายคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลชาติคู่อริซึ่งมองนายอาราฟัตเป็นตัวขัดขวางแผนสันติภาพในตะวันออกกลางโดยนายอาราฟัตล้มป่วยลงอย่างรุนแรงและเฉียบพลันระหว่างถูกทหารอิสราเอลปิดล้อมบ้านพักในเขตเวสต์แบงก์ก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวไปเข้ารับการรักษาในกรุงปารีสของฝรั่งเศสและเสียชีวิตลงในเวลาต่อมาไม่นาน ยางไรก็ตามแม้รายงานทางการแพทย์เกี่ยวกับอาการป่วยก่อนการเสียชีวิตของนายอาราฟัตจะไม่สอดคล้องกับอาการของผู้ป่วยจากสารโพลลเนียม210ทั่วไปและอิสราเอลก็ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้เป็นผู้รอบวางยาพิษสังหารนายอาราฟัตแต่นักวิทยาศาสตร์ของสวิตเซอร์แลนด์เปิดเผยว่าวิธีเดียวที่จะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ได้อย่างแน่ชัดก็คือการขุดร่างของนายอาราฟัตเพื่อน,นำกระดูกและชิ้นส่วนร่างกายของเขามาตรวจหาสารพิษดังกล่าวอีกครั้ง